สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่ภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่สามารถโทรหาหนูหรือว่า add ไลน์มาได้นะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ามาจ้ะพี่จ๋าวันนี้นะคะพี่วันนี้หนูได้เป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินมานะคะพี่เป็นตะกรุดพร้อมสายคาดเอวพ่อเงินนะจ๊ะพี่นะคะมีรอยจานนะคะพี่มีรอยจานนะ ตะกรุดจะมีอยู่สามดอกจ้ะพี่นะคะ มีรอยจานทุกดอกจากคุณลูกค้าจ๋าจะมีรอยจานทุกดอกนะคะพี่นะคะเป็นสายคาดเอวเก่าๆนะคะพี่อ่าคุณลุงเจ้าของเก่าบอกว่าเป็นของหลวงพ่อเงินนะจ๊ะนะคะ แต่แต่โดยรวมแล้วนะคะพี่แม่ค้าดูไม่ค่อยเป็นนะคะพี่นะคะ ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดพร้อมสายคาดเอวหลวงพ่อเงินจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะสนใจยังไงคะพี่ขาถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่นะคะ พี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะนะคะ เป็นตะกรุดพร้อมสายคาดเอวหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่ตะกรุดจะมีอยู่สามดอกแบบนี้จ้ะพี่นะคะแปดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่ขาจะเป็นเสื้อยันนะจ๊ะพี่เป็นเสื้อยันของหลวงพ่อเดิมแต่เป็นรอยเท้านะจ๊ะพี่ เป็นรอยเท้านะจ๊ะนะคะ เป็นรอยเท้าหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะวัดหนองโพนะจ๊ะพี่นะคะ รายการนี้ค่ะพี่ขาขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะจ๊ะพี่นะคะตรงข้างๆก็จะมีเชือกอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ หนึ่งจุดสอง จุดนะคะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่ถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัดยังไงแม่ค้าไปไวนะคะพี่ภาพเบอร์ภาพไม่ชัดประมาณนี้จ้ะพี่พี่ไลน์หาหนูได้เลยนะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะนะคะ อันนี้เป็นเสื้อยันนะคะพี่ขาพร้อมรอยอ่า พร้อมรอยเท้าของอ่าหลวงพ่อหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะตามสภาพเลยนะคะพี่นะคะ เขียนว่าวัดหนองโพนะคะพี่จังหวัดนครสวรรค์นะคะพี่หลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าสำหรับรายการนี้นะคะพี่แปดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเสื้อนะคะพี่เป็นเสื้อยันพร้อมรอยเท้าหลวงพ่อเดิมนะคะพี่แปดร้อยบาทจ้ะพี่ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าอันนี้หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่นะคะ หนุมานหรือว่าอะไรทำมาจากอะไรก็ไม่ทราบจ้ะพี่นะคะเนื้ออะไรก็ไม่รู้นะคะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆนะคะพี่ตามสภาพเลยนะคะพี่ขานะคะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทจ้าส่วนอันจะเป็นเขาบอกว่าลูกตะกรุดหลวงปู่ทิมนะคะพี่นะคะหรือว่าลูกอมปู่ทิมจ้ะพี่นะคะ เหมือนเขียนเลขตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะพี่อันนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ กลมๆอย่างนี้เลยนะคะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะเขาบอกว่าเป็นลูกอมปู่ทิมนะคะพี่เม็ดใหญ่มากนะคะพี่นะคะ วางบนฝ่ามือจะประมาณนี้นะจ๊ะพี่นะคะ ตามภาพไปจ้ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะอันนี้จะพี่ค่ะหลวงปู่ดูจ้ะพี่นะคะ มาในกล่องค่ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นลูกแก้วมั้งคะพี่นะคะจะมีรอยจานจ้ะพี่นะคะ เป็นยันเป็นจานนะคะพี่นะคะ มาเป็นกล่องนะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ ของปู่ดูนะจ๊ะพี่ตามสภาพนะคะพี่พร้อมกล่องนะคะพี่จังหวัดอยุธยานะคะพี่สองห้าอ่าสาม สองจ้ะพี่นะคะ หกร้อยบาทจ้ะปูเอี่ยมจะปูเอี่ยมพร้อมกล่องจ้ะพี่นะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะพี่นะคะวัดหนังนนทบุรีนะคะพี่วัดหนังนนทบุรีนะคะพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะพี่นะคะ รายการนี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่ชัดไหมจ๊ะพี่ถ้าไม่ชัดพี่ไลน์นะคะพี่ พี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะจ๊ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เป็นปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะพี่นะคะ รายการนี้พร้อมกล่องนะจ๊ะพี่รายการนี้พร้อมกล่องพี่จะได้ไปในราคาหกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ พร้อมกล่องอย่างนี้จ้ะพี่นะคะหกร้อยบาทนะจ๊ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ ภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์นะคะพี่นะคะหกร้อยบาทจ้าพระยอดธงจ้ะพี่พระพุทธยอดธงค่ะพี่รายการนี้หกร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ มาในกรอบอย่างนี้จ้ะพี่จ๋าตามสภาพนะคะพี่ตามสภาพนะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นตะกรุดจ้ะหลวง อ่าเป็นหลวงพ่อกันนะคะพี่นะคะเป็นตะกรุดคู่นะคะพี่แล้วก็จะมีอ่าเหรียญค่ะพี่เป็นเหรียญนะคะเป็นเหรียญพ่อกันจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เหรียญพ่อกันพร้อมตะกรุดคู่นะจ๊ะพี่นะคะ ตามสภาพเลยนะคะพี่นะคะ อันนี้เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จะพี่จ๋าจะเป็นของหลวงพ่ออะไรเอ่ยหลวงพ่อทบไอ้หลวงขอขอจากหลวงปู่ทิมจ้ะพี่นะคะ หลวงปู่ทิมนะคะมีเขียนบอกยี่สิบมคหนึ่งเจ็ดจ้ะพี่นะคะสภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่ตามภาพนะคะรายการนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจะมีตะกรุดคู่นะคะพี่นะคะ นะคะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าอันนี้จะมีหลวงพ่อฤาษีลิงดำจะพร้อมผ้ายันนะคะพี่นะคะรายการนี้เก้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ วัดท่าซุงนะคะมีดหมอชาตรีจ้ะเนี่ยค่ะสิบหกมคสามห้าจ้ะพี่นะคะ เป็นทรงคาอิโต้นะคะพี่แดงแดงนี่จะเป็นผ้ายันนะคะ แดงแดงจะเป็นผ้ายันนะจ๊ะพี่นะคะตามสภาพเลยนะคะพี่นะคะได้มาแบบนี้มีห่วงให้ด้วยจ้ะพี่นะคะ มีห่วงให้ด้วยจ้ะพี่ขอไว้ที่เก้าร้อยบาทพอจ้ะพี่จ๋านะคะ เก่าๆสวยๆตามภาพนะคะพี่นะคะของอาหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะจ๊ะพี่นะคะ วัดท่าซุงนะคะพี่เก้าร้อยบาทจ้าส่วนรายการนี้ค่ะหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งจ้ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นภาพพ่อทาบนะคะตรงนี้จะมีสีผึ้งแล้วจะมีแผ่นทองแปะอยู่หนึ่งจุดนะคะแล้วก็กลมๆนั่นจะเป็นสีผึ้งค่ะพี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ตามสภาพจากคุณลูกค้าที่น่ารักจากรายการนี้นะคะพี่เป็นของหลวงพ่อเท่าวัดกระบอกขึ้นพึ่งนะจ๊ะรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทพร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะ อันนี้จ้ะพี่สิงห์จ้ะ สิงห์อันนี้ หนูไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อกลวยหรือเปล่านะคะพี่มีรอยจานนะคะพี่แต่ด้วยความที่ว่าเล็กนะคะพี่รอยจานไหมนะคะ พี่เห็นรอยจานไหมคะพี่อันนี้หนูไม่ทราบว่าทำมาจากเนื้ออะไรนะคะพี่ไม่ทราบว่าทำมาจากเนื้ออะไรจ้ะพี่จ๋ารายการนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ รายการนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่มองยากนิดนึงนะคะพี่เพราะว่าองค์เล็กกว่ามือนะคะพี่นะคะแม่ค้าก็พยายามมองอ่าจับให้ลูกค้าได้เห็นกันชัดๆนะถ้าไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่ add ไลน์นะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ อันนี้ไม่ทราบหลวงพ่อจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ไม่แน่ใจว่าหลวงพ่ออะไรมีรอยจานจ้ะพี่นะคะ มีรอยจานนะคะเนี่ยค่ะได้มาแบบเก่าๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ตามสภาพเลยนะคะพี่เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่รายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะไม่ทราบที่นะจ๊ะ หลวงพ่อกลวยจ้ะพี่นะคะหลวงพ่อกลวยพร้อมตะกรุดสามดอกอันนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ มีตะกรุดสามดอกนะคะด้านหน้าเป็นภาพพ่อกลวยจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะกาลาลาหูอมจันทร์จ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะหลวงพ่อน้อยนะคะพี่นะคะ เป็นหลวงพ่อน้อยนะคะพี่ด้านหลังจะมีรอยจานอาจจะมียันหรือจานนะคะพี่มองยากนิดนึงนะคะพี่พอนะคะ โอเคนะคะพี่ราหูอมจันทร์เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะเบี้ยแก้พ่อนุ่มวัดนางในเจ็ดร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่ข้างในจะเป็นหน่วงๆนะจ๊ะข้างในจะเป็นหน่วงๆเหมือนน้ำวิ่งนะจ๊ะคุณลูกค้าที่น่ารักจ๋าพี่ขาเนี่ยค่ะรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเบี้ยแก้พ่อนุ่มวัดนางในจ้ะ รายการนี้จะเป็นมีดด้ามงาหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ทั้งปอกทำด้ามทั้งปอกนะทั้งด้ามนะเป็นงาหมดเลยนะคะพี่ขานะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ กอๆสวยๆอย่างนี้จ้ะพี่จ๋าภาพไม่ชัดพี่ไลน์มาเลยจ้ะพี่นะคะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะพี่นะคะเป็นมีดด้ามงาพ่อเดิมนะจ๊ะเป็นมีดด้ามงาหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋าหรือเขาเรียกว่ามีดสาลิกานะจ๊ะพี่นะคะรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะชัดไหมพี่ชัดไหมถ้าไม่ชัดนะคะพี่สนใจยังไงพี่ไลน์นะจ๊ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะพี่นะคะ ความเก่าความสวยไม่ปราณีใครจริงๆเลยจ้ะพี่นะคะสำหรับมีดหมอหลวงพ่อเดิมค่ะพี่นะคะ เป็นด้ามงานะคะพี่นะคะ เป็นด้ามงาทั้งเล่มเลยนะคะพี่นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเรามาดูกันองค์เล็กๆกันต่อเลยจ้ะพี่จ๋า องค์เล็กๆนะจ๊ะพี่ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะหนูขอเรียกตรงนี้แป๊บหนึ่ง อ่าอันนี้อันนี้หนูไม่ทราบว่าพระอะไรนะคะพี่เป็นปิดตาค่ะพี่นะคะ เป็นพระปิดตาค่ะพี่ค่ะแต่ไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรนะคะพี่นะคะเป็นพิมพ์สองหน้านะจ๊ะพี่นะคะ รายการนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ รายการนี้ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจะเป็นพระปิดตาพิมพ์สองหน้าไม่ทราบที่นะจ๊ะ อันนี้จ้ะ ใช่สมเด็จโตหรือเปล่าไม่แน่ใจเช่นกันจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เนื้ออย่างนี้จ้ะพี่ผิวอย่างนี้สวยงามมากจ้ะพี่จ๋ารายการนี้ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ซุ้มกอหน้าฤาษีจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เนื้อสวยงามมากจ้ะพี่จ๋ามึงเหมามาได้นะคะคุณลูกค้านะคะ รายการนี้ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะหลวงพ่อพรหมจ้ะพี่จ๋าหลังตอรีดนะจ๊ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพเลยนะคะพี่นะคะ กอกอสวยๆจะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เพราะกันจะพี่รายการนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะไม่ทราบเนื้อนะจ๊ะ ดูกันเอาเองนะจ๊ะเพราะว่าแม่ค้าก็ดูไม่เป็นจ้ะพี่จ๋าอย่าว่าแม่ค้าเลยนะจ๊ะนะคะ รายการนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญค่ะพี่พระครูหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋านะคะตามสภาพนะคะพี่ของของเก่าของสะสมของโบราณก็ตามสภาพนะคะพี่มีรอยจานนะมีรอยจานนะคะพี่ขาสำหรับองค์นี้นะจ๊ะพี่นะคะรายการนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นของเก่าของเก็บของเก็บสะสมนะคะพี่ก็สภาพก็อย่างว่านะพี่เนาะรายการนี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญกรมหลวงชุมพรจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ความสวยก็เช่นกันจ้ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าโอ้ร่วงจังเลยส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าสมเด็จแหวกม่านจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นกรอบพลาสติกนะคะพี่เปิดหน้าเปิดหลังตามสภาพนะคะคุณลูกค้าที่น่ารักจ๋านะคะเป็นพระสมเด็จแหวกม่านหกร้อยบาทจ้ะหลวงพ่อเงินจ้ะพี่จ๋าเช่นกันจ้ะพี่จ๋าเปิดหน้าเปิดหลังเช่นกันจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ ด้านหลังจะเป็นยันอย่างนี้นะคะพี่นะคะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญพ่อเงินจ้าปูเอี่ยมจ้ะพี่ปูเอี่ยมนี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะเป็นเหรียญปูเอี่ยมนะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่วัดหนองโพนะจ๊ะพี่นะคะ ตามสภาพเลยนะคะพี่นะคะ รายการนี้ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่จ๋า อี พี นี้ได้มาสององค์คู่กันนะคะพี่นะคะอันนี้คือองค์ที่หนึ่งนะคะพี่คุณลูกค้าจะปิดองค์ที่หนึ่งหรือองค์ที่สองนะคะพี่สามารถแจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะพี่หรือว่าจะปิดทั้งสององค์แม่ค้าก็ยินดีให้บริการสำหรับคุณลูกค้าที่น่ารักนะจ๊ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยนะจ๊ะพี่นะคะเขียนว่าพศสองห้าห้าสองนะจ๊ะพี่นะคะเป็นหนุมานถือธงนะคะคุณลูกค้าที่น่ารักจ๋าอันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋าอันนี้คือองค์ที่หนึ่งนะจ๊ะ ส่วนองค์ที่สองเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะความสวยความงามก็ไม่แพ้องค์ที่หนึ่งเช่นกันจ้ะพี่ด้านหลังจะเป็นหนุมานถือธงเหมือนกันจ้ะพศสองห้าสองหนึ่งจ้ะพี่อันนี้เป็นพศสองห้าสองหนึ่งนะคะพี่นะคะ ขอบตัดนี่ไม่ต้องพูดถึงจ้ะพี่จ๋าความสวยในสวยมามากจ้ะพี่นะคะรายการนี้นะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขาปลายทางห้าสิบบาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะเต่าจ้ะไม่แน่ใจหลวงพ่อเงินหรือเปล่านะจ๊ะพี่รายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ตามภาพไปนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อลุงจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ วัดรามแก้วนะคะพี่นะคะ เป็นรูปหล่อพ่อลุงนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะรูปหล่อสังกระจายเก่าหลังยันจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ก็ห้าร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่นะคะ ภาพไม่ชัดภาพเบอร์แม่ค้าไปไวพี่ add ไลน์นะคะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะพี่นะคะรบกวนคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่ที่น่ารักนะคะพี่ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ รายการนี้แม่ค้าไม่ได้จะเป็นหลวงพ่อทบหรือเปล่านะคะพี่นะคะแต่เป็นพิมพ์สองหน้านะจ๊ะพี่นะคะ เป็นพิมพ์สองหน้านะคะพี่ค่ะเป็นรูปหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะรายการนี้ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะปลายทางห้าสิบบาทนะคะพี่พร้อมโอนจัดส่งสินค้าฟรีจ้ะปิดตาจ้ะพี่จ๋าไม่ทราบว่าปิดตาอะไรแต่แม่ค้าขอเรียกว่าปุ้มปุ้ยนะคะพี่ขานะคะลงรักนะคะพี่ตามสภาพนะคะรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ เก่าๆสวยๆอย่างนี้ค่ะพี่ขานะคะ เป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้าชินราชจ้ะพี่จ๋าจับขอบจ้ะพี่รายการนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆจ้ะพี่นะคะ เป็นพระพุทธชินราชจับขอบนะคะพี่รายการนี้ขอไปที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ พระกิ่งจ้ะพี่จ๋าพระกิ่งไพลีนะคะเนื้อจะออกทองทองนะคะพี่นะคะรายการนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ อยู่ในกรอบพลาสติกนะคะพี่มองยากเนี่ยมองยากนิดนึงนะคะพี่นะคะพระกิ่งไพลีเนื้อจะออกสีทองค่ะพี่ขานะคะไม่รู้ว่าทองอะไรนะคะพี่แต่ได้มาสภาพนี้หกร้อยบาทจ้ะพระกิ่งห่มคลุมเนื้อเมกะสิทธิ์จ้ะพี่มีรอยจานด้วยนะคะนะคะ ทางใต้ฐานนะคะพี่จะเป็นตัวข้างหลังจะมีรอยจานนะคะพี่แต่พี่ต้องสังเกตดูดีๆนะคะคุณลูกค้านะคะรายการนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะอันนี้ไม่ทราบว่ากิ่งอะไรนะคะพี่ด้านหน้าจะมีลงรักทองตามภาพไปนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะสมเด็จจ้ะพี่จ๋าสวยงามมากจ้ะพี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะพี่พี่ดูมวลสารองค์นี้นะคะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะคาบคาบนี้หนูไม่ทราบว่าคาบไปนะคะพี่หนูได้มาสภาพนี้เลยนะจ๊ะพี่นะคะ รายการนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นพระสมเด็จเก่าไม่ทราบที่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญหล่อโบราณพ่อไปวัดกำแพงจ้ะพี่จ๋ารายการนี้ก็ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าที่น่ารักนะคะพี่ขาอาสนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดยังไงพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่จะพี่จ๋านะคะรายการนี้ก็ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทนะคะพี่พร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ใต้ฐานจะมีตะกรุดหนึ่งดอกนะคะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะนะคะใต้ฐานจะมีตะกรุดให้นะคะพี่อันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ้ะนะคะเนี่ยมองมาได้สภาพนี้จ้ะพี่นะคะรายการนี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ พี่ดูเนื้อสิคะสวยงามมากจ้ะพี่ขายนะคะ หนูเนื้อเขียวสวยงามมากจ้ะพี่สำหรับรายการนี้นะคะหกร้อยบาทจ้า อ่าหลวงพ่อทวดเนื้อว่านจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ ตามสภาพเลยนะคะพี่ตามสภาพเลยนะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะปูทิมปูทิมจ้ะพี่จ๋าขุนแผนปูทิมด้านหลังจะเป็นปิดตานะจ๊ะพี่ไม่ทราบว่าปิดตาอะไรนะคะห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้าโอเคนะคะคุณลูกค้าที่น่ารักจ๋า อี พี นี้มีแค่นี้นะคะพี่ภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่สามารถโทรหาหนูหรือแอดไลน์มาได้เลยจ้ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์นะคะเบอร์ไลน์กับเบอร์อ่าโทรแอดไลน์เบอร์เดียวกันนะคะพี่ฝากกดติดตามด้วยนะคะพี่สวัสดีจ้า